ครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง alekz2563 กันเช่นเคยนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยผมเส้นตื่นตัวดีโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นเกม Speed drifter นะครับผมนะก็เป็น EP แรกแล้วกันเนาะคือแบบก็อยากจะลงแบบหลายๆอย่างหน่อยนะครับขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเล่นโปเกมอนบ้างนะครับผมนะก็อาจจะบางครั้งนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้บอสก็ไม่ค่อยมีเกิดเลยเอาจริงๆแล้วผมก็กำลังจะเก็บบัตรเนี่ยตอนนี้ผมขี้เกียจเล่นมากเลยโปเกมอนโกคือเล่นจนเบื่อแล้วตอนนี้ผมมีรถแค่นี้เองนะเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับรถเลเซอร์นะครับผมนะที่แบบว่าผมเนี่ยก็มีไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็เพิ่งโหลดกลับมาเล่นใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะไปลุยใน rank กันนะครับผมงั้นก่อนจะไปชมคลิปผมขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็คุยกันเลย
1 hour later.
วันนี้วันศุกร์แล้ว <laughs> เธอออกมาได้หรือยัง What the fuck? ตั้งใจเล่นแล้วครับในวันนี้ มา ผมปิดเพลงนะปิดเพลงใน Speed Drift นะครับผมรำคาญมากเดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์นะไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เปิดไฟเล่นด้วย ตามเทรดครับผมตามเทรด เฮ้ยทำไมเราไปช้าจังวะ โอ้ยแม่งมาดีอะไรตรงนี้วะเนี่ย ด่านนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะผมบอกเลย แต่เกมนี้บอกเลยว่าผมแบบโคตรชอบเล่นอ่ะ ผมลดเพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับผม รถเลเซอร์นะครับผมมันดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า ตอนนะครับโดนเพื่อนตำอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สะทกสะท้านนะครับผม รถคันนี้ถือว่าดีเยี่ยมมากเลยครับดันแรงได้ยาวๆครับผมแต่ว่ามันจะ ข้อเสียคือมัน โอ๊ย พอดีต้องเริ่มใหม่แล้วเพราะว่ายังไงมันก็ตามอะไรเงี้ยมันจะเสียเวลา โอเคแซงไปแล้วครับ กู ไปเลย ชืบโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวยังไหว เออเอา โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย อย่ามาตามดิ <laughs> แต่เรามันก็อย่างน้อยมันก็ดีครับผมบอกแล้วมันดี Speed drift Speed drift นี่เป็นไงล่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปที่2แล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วเว้ยมาแล้ว นี่ เข้าที่2ครับผม <laughs> สถิติใหม่ด้วยด่านนี้คือผมไม่เคยเล่นนะเล่นประมาณ2ครั้ง รอบนี้ก็น่าจะพอจำได้อยู่นะครับผม น่าจะอินกับเพลงออกมาได้หรือยังนี่แหละ มีพลังขึ้นมาก <laughs> ได้2นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็เจอคนโหดเนี่ยครับเขาก็มาเริ่มรหัสใหม่เนาะ ผมว่าน่าจะใช่แหละแม่งโหดขนาดนี้แล้วก็รู้ทางด้วยน่าจะเล่นบ่อยอะไรเงี้ยแรง ตอนนี้แรงผมกากมากนะครับเพราะเพิ่งกลับมาเล่นไปเดี๋ยวอีกตาหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวคลิปแม่งจะยาวเกินไปผมต้องการคลิปสั้นๆเนาะ โอเควันนี้ผมแบบมารีวิวรถเลเซอร์นะรถเลเซอร์มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันนะครับตอนโดน เพื่อนชนอะไรเงี้ยมันก็สามารถไปต่อได้นะครับมันจะไม่ติดสตันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สามารถตำเพื่อนได้เว้ยมันดีเว้ยนะมันดีก็เหมาะสำหรับการแรงนะแต่ข้อเสียมันคือมันก็ไปช้าอยู่นะต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวคาร์ดบีนะครับเป็นคาร์ด ที่แบบว่าเป็นสีม่วงๆอะเห็นไหมรถม่วงอะผมไม่รู้จักชื่อนะรู้จักแค่รถเลเซอร์นอกนั้นก็ไม่รู้จักแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปศึกษามาใหม่แล้วกันโอเคดูกันต่อครับถือว่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วกัน ไปโอเค บอกเลยว่าเกมนี้ผมจะทำยาวๆแล้วกันเนาะรู้สึกว่ามันลื่นดี เดี๋ยวก็ผมก็จะลงโปเกมอนโกบ้างนะครับเพราะว่า Speed drifter เดี๋ยวผมจะลงบ่อยๆเลยแล้วกันกับไอ้โปเกมอนไอ้ที่มันเป็นแนวตั้งอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยลงแล้วกันเนาะ คือแบบผมต้องลงเยอะๆนะครับผมนะก็แบบว่าถือว่าเป็นการชดเชยอะไรเงี้ยผมต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ สำหรับใครที่หาเหรียญโปเกมอนอยู่ตอนนี้หรือว่าไม่มียิมนะครับตอนนี้ผมหาอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ผมว่าไม่ค่อยแนะนำหรอกเดี๋ยวแม่งโดนแบนจริงๆแต่ที่ผมแนะนำก็คือบินนั่นแหละครับผม มันน่าจะง่ายที่สุดแล้ว เอาจริงเพราะว่ามันก็แบบว่ามันไม่มีทางเลือกนะคนที่อยากให้ผม หาวิธีการหาเงินจากโปเกมอนโกอะไรเงี้ย โอ้ย ไปแล้วครับ หามไปเลยอ้าวโอ้ดูแต่ข้างหลัง นี่เห็นไหมตอนตำเห็นไหม ไปครับด่านนี้ผมคุ้นเคยมาก Super One Drift ครับผม นี่เข้า อุ้ย แต่รถเขาแรงครับผม รถแม่งแรงจังวะ เดี๋ยวมึงเจอกู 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 โอ้ อุ้ยชิบหายแล้วแม่งขึ้นไม่ได้ นี่แหละครับผมจะแพ้เพราะแบบนี้แหละ คือเอาจริงนะ มันต้อง โอ้โห ไม่พอไหวหรอก โอ้โห ชิบหายแล้วก็อยู่ที่2ครับ เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย แล้วแม่งมาตำตอนที่กูเลี้ยวด้วยนะ ไปแล้วครับ รถพี่แรงครับ อัปเดตมาดี ตัวนี้คือผมปั้นแบบสุดมากเลย โห แม่งได้ที่2แน่นอนเลย มีหวังอาจจะได้ที่3โอ้ย Super One Drift Super One Drift ไปแล้ว จังหวะนี้แหละ โอ้โห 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 ได้ที่3ครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้ที่3แม่งเลย แล้วคือผมมีโอกาสที่จะปล่อยได้แต่ไปตามโค้งตรงแถวตรงนั้นน่ะ โอ้โห น่าเสียดายครับผม โอเค ก็จบคลิปเร็วหน่อย ขออภัยด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับผม ก็มีประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมและรับฟังครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ